ข้อตกลงที่ชายซึ่งมีภริยาแล้วไปตกลงจะให้เงินแก่หญิงอีกคนหนึ่ง เพื่อให้ยอมมาเป็นภริยาตน ข้อตกลงนี้ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน เป็นโมฆะ ถ้าหญิงนั้นเรียกร้องเอาเงินทองเพื่อการที่ตกลงยอมอยู่กินเป็นภริยา และชายนั้นก็ส่งมอบเงินทองให้ตามที่ตกลงกัน การส่งมอบนั้นย่อมเป็นการกระทำเพื่อชำระหนี้ด้วยวัตถุประสงค์ ซึ่งฝ่าฝืนศีลธรรมอันดี ถ้าหญิงนั้นไม่ยอมอยู่กินเป็นภริยาด้วย ชายนั้นก็ไม่มีสิทธิ์เรียกทรัพย์สินคืน หากท่านมีข้อสงสัยต้องการปรึกษา ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ยินดีให้บริการปรึกษาฟรี โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ Play Store ในระบบ Android ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ที่แอปพลิเคชัน ปรึกษาคดีฟรี ชปท หรือที่แอปพลิเคชัน ทนายความประชาชน หากท่านชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ